ข้าวผัดครับข้าวผัด ข้าวผัดข้าวผัดแค่นี้แหละไม่มีอะไรก็แค่ข้าวผัดครับทุกคน ข้าวผัดทุกคนใส่มะเขือเทศกัน ผมอาจจะวันนี้อาจจะอ่านคอมเมนต์ได้น้อยลงนะทุกคนเพราะผมต้องทำกับข้าวเพราะว่าเวลาผมค่อนข้างจำกัดมากๆวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป อ่าไปไหนนะไปอ่านหนังสือต่อ เพราะว่าเดี๋ยวผมมีสอบวันอังคารนะครับ เพราะเดี๋ยวผมมีสอบแล้วทุกคน ต้องอร่อยทุกคน เราจะเริ่มด้วยไข่สองฟองนะเออ คือผมอ่ะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะจริงวันนี้ขอโทษด้วยนะถ้าอ่านคอมเมนต์น้อยลงนะทุกคนเพราะผมอ่ะต้องทำกับข้าวนะ ผมจะมาโชว์ skill การทำกับข้าวให้ทุกคนดูเอ้ยผมต้องหันกล้องไปไหนไหมไม่ต้องไม่เป็นไร ผมว่าผมลืมอะไรสักอย่าง ผมลืม ผมลืม ผัดหมูก่อน ไม่เป็นไรทุกคน เราจะเอาหมูไปอ๋อโอเคเดี๋ยวจะเอาหมูไปผัดอย่างอื่นเพื่อ on top มานะ ผมคิดวิธีออกแล้วเอาใหม่ ในเมื่อเราใส่หมูไม่ทันเราก็จะเอา หมูเนี่ย ไปทำอื่นแทนนะทุกคน ตาช่างอยู่ไหนก่อน โอเคอยู่นี่ เออทุกคนผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้อ่านเมนนะ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ ทุกคนต้องรอผมอยู่ทำจนเสร็จนะ ผมแค่ถามทุกคนว่าทุกคนกินข้าวกันหรือยัง เพราะผมมายังไม่กิน อันนี้เป็นน้ำตาลย่าน้ำ น้ำตาลย่าหวานนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าเออมัน พอใช้ได้ ใส่เยอะไปหน่อยเอาออกมา เฮ้ยผมขอโทษผมแอบ แอบเอาไปใส่ในนี้ไม่เป็นไรครับทุกคน ขอปิดแบรนด์นะครับทุกคนผมไม่เห็นแบรนด์นะ ผมอาจจะอ่านน้อยทุกคนครับเพราะว่าอีกรอบอร่อยมากยังไม่ได้กินเลยเอออร่อยอะไรก่อน ผมขอไปล้างกระทะ สิบวินะทุกคนแค่สิบวิเพื่อไปล้างกระทะแบบแป๊บเดียวนับหนึ่งสิบรอเลยไม่ทันหรอกทุกคนสิบวิ ก็คือ ตอนแรกอ่ะผมมาลืมใส่หมูไปก่อน ผมอะลืมลืมรวนหมูไปก่อนตอนแรก ไม่ผมแค่ล้างคราบของเมื่อกี้ทุกคนล้างคราบของ ของที่ผัดข้าวเมื่อกี้เฉย ทำกล้องเลยเหรอครับ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ โอ้เกิน เอ๊ะ มันขาดเศษนิดเดียวเอง โอเคร้อยพอดีครับ ร้อยกรัมอิ่มเหรอ ร้อยกรัมอิ่มเหรอไม่อิ่มขออีกสักยี่สิบกรัมแล้วกันครับโอเค ผมว่าคือ ผมมาต้องชั่งต้องชั่งครับเพราะว่า ผมคำนวณ อันนี้ไม่ได้คำนวณไม่ได้ไม่ได้คีนขนาดนั้นแต่ว่า แต่ว่าคำนวณปริมาณสารอาหารเฉยๆครับแบบโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยโปรตีนกับ คาร์โบไฮเดรต หรืออะไรต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางเฉยๆ ซึ่งช่วงนี้ได้ทำอาหารน้อยมากทุกคนเพราะว่าเวลาว่างผมอะค่อนข้างน้อย และนี่นะครับทุกคนก็เป็น ซอสกะเพราที่ผมอู้ ทำไมน้องแห้งขนาดนี้ นี่คือซอสกะเพราของผมนะครับที่ ที่ผมทำไว้ ไว้หลายวันแล้ว หอมมากจริงเหรอทุกคนได้กินเหรอเอ้ยผมยังไม่ได้กินเลยตอนเนี้ยเออหรือเป็นโควิดไม่ใช่พูดเล่นครับ อันนี้คือซอสกะเพราที่ผมทำไว้ นะครับเพราะว่า ผมมาเคยบ่นไปว่า ผมมาชอบกินกะเพราแต่ว่า แต่ว่ากะเพราผมอะใบกะเพราผมมันชอบเหี่ยว ใบกะเพราผมอะมันชอบเหี่ยวอะไรแล้วก็อะไรแบบนี้ก็เลยแบบ ไม่ได้กินสักที อะไรอย่างเงี้ยก็เลย ซึ่งซอสตัวนี้จริงมันมันมันปรุงมาแล้วทุกคนผมมาปรุงมาตั้งแต่วันที่ผม อ่า <laughs> เออ คนคอนโดเนี่ยมันไม่มีเอ่อตัวดูดอากาศ ใช่ผมผมรู้สึกว่าไม่ไม่ enjoy เท่าไหร่ แต่ว่าก็พอไปได้ทุกคน คิดถึงเมื่อวานไหมโอ้โหทุกคนเมื่อวานคือเมื่อวานคือคนโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกัน คือเมื่อวานอ่ะคนเยอะมากเลยทุกคนแบบเป็นครั้งแรกที่ที่ไปงานแล้วคนเยอะขนาดนี้แบบขอบคุณทุกคนมากที่มาหานะครับแล้ว เออขอบคุณทุกคนที่ตามไป <coughs> โอเคไอเองอะ อยากกินเหมือนกันจริงเหรอครับ ทุกคนอย่าไว้ใจในรสมือผมนะ ผมอาจจะอร่อยอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะว่าเผ็ดไปหน่อย เนื้อจาม โอเคครับรู้หรือยัง แต่ว่ามันพอแล้วแหละ โอเคครับวันนี้ แฟนที่ฟอร์ดเหรอครับพี่พีทไปไหนไม่รู้ครับ ลืมถามเหมือนกัน จริงเหรอเอาจริงอะวันนี้ผมมาไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียวเหมือนกันเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวอีกเดี๋ยวผมต้องไปอ่านหนังสือแล้วครับอีกวันนี้ว่าจะมาได้แค่ครึ่งชั่วโมงพอครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปอ่านหนังสือนะ แต่ผมว่าหมูมันกลิ่นตุๆแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนกินได้มันเสียดาย ไม่มันมันไม่ใช่ตุหรอก ผมเพิ่งซื้อเองเลย โอเคทุกคนผมมีเวลามาอ่านเมนต์ทุกคนละ ผมแค่รู้สึกว่ากลิ่นหมูมัน นี่ เห็นไหม ต้อง โอเคเห็นแล้วอุ้ยอุ้ยเหยียบพาตัวเอง ครับผมก็ ตรงตรงในห้องครัวเป็นอะไรที่ร้อนมากนะทุกคน ค่อนข้างร้อนมากนะ โอเค ขอแคปรูปหน่อยได้ครับมา ดูดีใช่ไหมครับจริง เอ้ย ไม่น่าเลยแสบท้องเลยกินเผ็ดตอนนี้ กินเผ็ดตอนนี้น่าแสบท้องแน่ๆเลยครับ การคาดเดาของผมนะ ตอนนี้ร้อนมาก ผมขอเปิดพัดลมก่อนครับทุกคนผมไม่ไหวแล้ว โอเคครับทุกคน อ๋อป้อนหน่อยใช่ไหมครับได้มาดิ นะครับทุกคนผมจะป้อนทุกคนก็กินแค่นี้พอนะ ผมใส่หมูน้อย ไม่ใช่ไม่เหลือหมูให้ผมกินแล้ว พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะกะ ก็ กินข้าวกันนะครับทุกคนเรามากินข้าวด้วยกันเลยดีกว่า เฮ้ยมันไม่รอแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมตั้งไว้จนมันเกือบเย็นแล้ว อร่อยอยู่นะ อันนี้คือเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะทุกคนเพราะว่า ไข่เนี่ยเพิ่งซื้อ หมูนะซื้อที่ซื้อหมูเนี่ยซื้อไว้ ตั้งแต่วีคที่แล้วมั้ง ปุ๊บ มันก๊อกมันก๊อก ส่วน สั่งสิบกล่อง สั่งสิบกล่องเลยเหรอครับ มันรสชาติมันจะไม่เหมือนกันสักกล่องเลยนะครับสิบกล่องเนี่ย แต่ประเด็นคือซอสกะเพราผมมันจะหมดแล้วผมต้องทำใหม่แล้ว เอาครับ โอ้เผ็ดจริงด้วย ข้างหลังเหมือน ซี จี เหรอครับ เหมือนไหม ผมก็ว่าเหมือนนะ ไม่ใช่ครับทุกคน คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำผัดกะเพราทุกคน แต่ว่า เมื่อกี้เปิดตู้เย็นแล้วซอสกะเพราที่ทำไว้อะเหมือนมัน มันน้อนจะไม่ค่อยไหวแล้วครับ ก็เลยเออเอาออกมา ทำให้มันหมดหมดไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยทำใหม่ครับ โอเค เมื่อกี้ใครพิมพ์คำถามไปตอนแรกช่วงผมทำอาหารนะ แล้วยังไม่ได้ตอบพิมพ์มาใหม่ได้นะครับ ผมจะตอบตอนนี้แหละ ใช่ผมผมคิดว่ากินเผ็ดตอนนี้เดี๋ยวปวดท้องเลยครับ Love from Malaysia Hi from Malaysia คือผมคิดเหมือนกันครับว่ากินเผ็ดตอนนี้น่าจะเดี๋ยวน่าจะแสบๆท้องหน่อย แต่น่าจะได้อยู่ครับ เพราะ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนั่งอ่านหนังสือนานๆ น่าจะได้อยู่ครับ Can you show outside is beautiful? ทุกคนผมไม่อยากยกกล้องออกจากแท่น มันใส่ยาก <laughs> ขอสูตรซอสจริงๆทุกคนซอสกะเพราอ่ะ มันทำได้แต่ทุกคนเลยนะ ก็เหมือน เหมือนปกติ ปกติเวลาทุกคนทำกับทำกะเพราอย่างเงี้ยใส่อะไรใช่ไหมก็ใส่อย่างนั้นแหละ แต่แค่ทำทำเป็นซอสทิ้งไว้ทำเป็น น้ำทิ้งไว้แค่นั้นเองใส่กระเทียมใส่พริกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเครื่องปรุงก็ปรุงแค่ตาม ตามที่ตัวเองแบบ พอใจอะไรเงี้ย แล้วก็พอแต่พยายามเลือกใส่อะไรที่มันไม่เน่านะทุกคนหมายถึงว่า อย่าใส่ คือถ้าใส่ใส่แบบกะเพรา original อ่ะ มันจะไม่เน่าแต่ถ้าใส่แบบ มะพร้าวข้าวโพดอ่อนอะไรเงี้ยอาจอาจจะมีสิทธิ์เน่านะทุกคน ก็ใส่อะไรที่มันเน่ายากๆที่ฟอร์ดเรียนคณะอะไรครับเรียน เรียนวิศวะครับอยากดู อี พี ห้าแล้วอยากดูเหมือนกันครับ อี พี ห้าเนี่ย สนุกครับแต่หกสนุกกว่าแต่ เอ้ยรู้สึกว่าหกเนี่ยสนุกที่สุดหกเนี่ยพีคมากห้าก็ห้าเนี่ยลองหน่อยแต่สนุกกว่าสี่นี่มันจะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆครับทุกคน เม้นหนูไม่ขึ้นเม้นหนูขึ้นค่ะ น่ารักเกินปุยมุ้ย ผมว่าผมเผ็ดแล้วครับตอนนี้ ผมทำเองยังเผ็ดเองเลยรอบหน้าจะใส่พริกน้อยกว่าเดิม ผมทะลึ่งใส่พริกเยอะไปหน่อยครับรอบก่อน ใส่พริกเยอะไปนิดหนึ่ง ผมไม่อยากหั่นหมูอ่ะ spoil อี พี ห้าได้ไหม อ่า อี พี ห้าเนี่ยก็ คืออย่างที่ทุกเห็นว่าตอนเนี้ยใน อี พี สี่อ่ะพี่พายุกับน้องเลนอ่ะ เขารับรักกันแล้วใช่ไหมฉะนั้น อี พี ห้าเนี่ยทุกคนก็จะเห็นมุมน่ารักน่ารักของทั้งสองคน ที่มากขึ้น แล้วก็จะเริ่มปูเรื่องเข้าไป ที่มันสนุกขึ้นและอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น อี พี ห้าเนี่ยจะเริ่มมีอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้น นะครับ อย่างที่เห็นใน อี พี สี่เนี่ยรักกันแล้ว อี พี ห้าเนี่ยรักกันมากกว่านั้นฉะนั้นรอดู อี พี ห้าเพิ่มขึ้นไปครับ อ่าซึ่ง อี พี ห้าเนี่ย จะเริ่มเปิดตัวละครใหม่ๆมาแล้วอันนี้อันนี้พอ spoil ได้เริ่มเปิดตัวละครใหม่ๆมาบ้างแล้วใน อี พี ห้านะฉะนั้นทุกคนรอดู อี พี ห้าได้เลย เดือนตุลาจะมีอีเวนต์ไหมเหรอครับ เดือนตุลาเดือนตุลาผมขอนึกก่อนนะ เดือนตุลาอืม รอ official ประกาศดีกว่าผมไม่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> เอาเป็นเดือนต่อเดือนดีกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเดือนเนี้ยถ้าเป็นเดือนนี้มีครับมีเป็นเดือนตุลาผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวเรา official ประกาศนะทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเผ็ดไปหน่อยครับตอนนี้ ขนาดทำเองนะเนี่ย ผมแค่กินแกล้งๆแหละเดี๋ยวค่อยไปกินจริงจังตอน ไลฟ์เสร็จแต่ไม่หรอกทุกคน อืม ผมอยากจะโชว์ ทุกคนเห็นอะไรไหม หนู เอาปลามา ไม่เห็นตัวอะไรไหมครับ หนูมานี่เรา มา มาเร็ว มาเร็วมาสักตัวเร็ว มานี่เร็ว เนี่ยนะพอผมเปิดกล้องนะ จะไม่งับแล้วปิดกล้องเมื่อไหร่นะงับทันทีไอ้พวกนี้มานี่ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆหนึ่งพันห้าร้อยคนก่อนเร็ว สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะตัวนี้ชื่อว่าจัสมินนะครับเพราะว่า นี่จัสมินค่ะ เข้าไปใกล้ๆกล้อง อ่าตัวนี้ชื่อจัสมินนะครับ เราจะมาแนะนำวันนี้แค่แนะนำพอเราจะไม่เล่นนานเราจะแค่แนะนำตัวให้รู้จักนะครับนี่ชื่อจัสมินเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวขอแนะนำตัวจาก คุณพ่อก่อนป๊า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 มานี่ก่อนเร็ว ป๊าครับอันนี้ อันนี้นะครับเป็นป๊าป๊าของเด็กๆนะครับป๊าป๊าของจัสมิน นะครับชื่อ <laughs> เดี๋ยวนะชื่อลักกี้ชื่อลักกี้ อันนี้เป็นตัวที่สองครับ ชื่อลักกี้นะ พีชปะป๊านะครับจะมีอุ้ยไม่เอาลักกี้น่ารักหน่อย จะลักกี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ เกือบสี่ห้าขวบแล้วทุกคน ใช่ไหมครับ มาจัสมินมานี่จัสมินหาป๊ามาหาป๊าก่อนเร็วจัสมินจัสมินมานี่ จัสมิน แป๊บนึงนะทุกคนเด็กมันดื้อ อ่า อันนี้นะครับก็อันนี้คือจัสมิน นี่คือจัสมิน ชอบ มองมองกล้องเลยลูกหนูมองกล้องก่อน มองกล้องก่อน มองกล้องก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แทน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 ไม่เอาอย่าดื้อดิมองกล้องก่อนเร็ว มองมองกล้องหนึ่งสองแชะเผื่อพี่เขาแคปเร็วหนึ่งสอง โอ้ยดื้อมากเอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เนาะ ตัวนี้ดื้อที่สุดครับทุกคน ตัวนี้ชื่อว่าสโนว์นะครับ สวัสดีพี่ๆครับสโนว์ พี่ๆสวัสดีค่ะผมเป็น นี่ค่ะ ไม่เอาสโนว์อย่าดื้อดิเดี๋ยวชื่อป๊าป๊าหมดสโนว์อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเนี่ยงับแล้ว โอ้นี่มันจะงับอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ โอ๊ย โดนงับแล้วครับผมคือผมไม่อยากปล่อยตอนไลฟ์แบบนี้แหละน้องชอบมางับ อ้วนจริงไม่ได้อ้วนนะน้องแค่ขนยาวใช่ไหมลูก หนูไม่ได้อ้วนใช่ไหมคะหนูขนยาวใช่ไหมคะลูก อ่ะไปพอแล้ว อันนี้ครับตอนนี้อุ๊ย โตโตโอ้โอ้โอ้เนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นบนพื้นมากเลยตอนนี้ ผมโดน สาม อย่าได้ไหม อ่าไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมทนไหว แต่แค่ขาตอนนี้คืออยู่นิ่งไม่ได้นะ อยู่นิ่งคือตัวเย่เลยนะ น้องพร้อมสวบใช่น้องพร้อมสวบมากอยากให้เห็นมากเลยสโน สโน ฮ่าฮ่าฮ่า อ้ายเจ็บ มันเป็นอย่างนั้นแหละทุกคน ผมถึงไม่ค่อยอยากปล่อย กัดเจ็บไหมไม่ไม่ มันก็มันก็รู้สึกทุกคนแต่ว่า มันรู้สึกว่าโดนกัดแต่ว่าไม่ได้ไม่สามารถเข้าเนื้อได้เลยเขาเขาแค่เล่นแหละคือรู้ว่าเขาเล่นเขาอยากเล่น แต่ว่าไม่กัดดีกว่า มันจะเป็นฉลามของงับงับไม่ได้ฉลามของงับไม่ได้มันเจ็บนะลูก
งั้นขอล้างกรงก่อนดีกว่านะ อย่า
น้องใช่น้องอ๋อน้องคือเฟรเลตครับใช่ครับเฮ้ยมีคนรู้จักด้วย น้องคือเฟรเลตครับทุกคน โอ้ยเจ็บขาไปหมด ตอนนี้คือถ้าขาเป็นรูได้คือเป็นรูไปแล้ว ไม่ใช่ อยากให้เห็นทุกคนเห็นบนพื้นตรงนี้มาก
เข้ากรงไหม กระเป๋าจะปล่อยเนี่ยดื้อยังเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งออกมันเปียกลูกมันเปียก
ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปอ่าน โอ๊ย ไปอ่าน พวกนี้ดิไปอ่านหนังสือก่อนนะครับ มหาลัยมี Open House ไหมคิดว่าน่าจะมีนะครับคือปกติมันมีมันมีทุกปีแล้วแหละ Open House นะครับ แต่ปีปีก่อนๆก็จะเป็นแบบ Open House แบบออนไลน์เนาะแต่ปีนี้น่าจะเป็นแบบ onsite ได้แล้วก็รอติดตามข่าวสารนะครับทางเพจมหาลัยได้นะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วคนประมาณครึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดภารกิจผมตอนต่อไปให้ทำนะก็เดี๋ยวต้อง ล้างกรงน้องให้เสร็จนะครับล้างกรงน้องให้เสร็จ แล้วก็น้องเข้ากรงแล้วก็ล้างจาน แล้วกินข้าวนะครับ ละเอียดนะอ่ะแล้วล้างกรงน้องเสร็จปุ๊บผมต้องมาล้างจานก่อนนะครับล้างจานเสร็จแล้วก็กินข้าวให้เสร็จเอ้ยก็กินข้าวเสร็จก่อนแล้วถึงไปล้างจานนะครับแล้วก็น่าจะอ่านหนังสือครับเพราะว่าเดี๋ยวอังคารเดี๋ยวมีสอบ เยอะอย่ารีบ bye bye ทุกคนอย่าคุณอย่าเพิ่ง bye bye ดิแป๊บนึง ยังไม่ bye ครับทุกคนผมยังไม่ไปผมยังไม่ไป ได้เดี๋ยวไม่ไปนะครับ มีคำถามอะไรไหมผมขอดูคำถามเข้าไปดูหน่อยดิ อ่า มีถามมาคำถามหนึ่งครับว่าอยากให้ spoil เอ็น ซี Ford Peak หน่อยใช่ไหม ก็ ก็ นั่นแหละครับ ก็ก็อยากให้รอดูครับ อยากให้รอดูเพราะว่า